ว่าไงครับลูกพี่
มันไม่คุ้นตาครับไม่คุ้นกับบรรยากาศ
เปิดมาไม่คุ้นใช่ไหม
ก็ใช่
คือวันนี้ต้องการบรรยากาศแบบโล่งๆกว้างๆ
อ่า
พื้นน้ำต้นไม้ต้นหญ้าเขียวๆ
อ๋อ วันนี้คุณอยากเสพธรรมชาติขึ้นมาเพราะว่าอะไรเนี่ย
เพราะว่านี่ครับ Volvo EX30 Cross Country
อืม เลยต้องจัดเลยอันนี้
ถูกคือ EX30 เนี่ยมันจะแบบเน้นในเมืองใช่ป่ะ
อ่า อ่า
แต่ Volvo บอกว่าพอเป็น EX30 Cross Country เนี่ย
อ่า
ด้วยดีไซน์ด้วยวัสดุอุปกรณ์ด้วยสมรรถนะด้วยการปรับมาเนี่ยต้องการตอบโจทย์คนที่ใช้ชีวิตได้หลากหลายแล้วก็มีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างวันนี้เราก็เลยพามาแล้วก็เดี๋ยว
อ๋อ อืม
ให้เข้ากับรถผมจะพาไปแคมปิ้งเดี๋ยวผมมี
ก็ อ่า
มือแคมปิ้งมาด้วย
อ๋อ
พี่ก๊อฟกับพี่ต้น แล้วเราจะเดินทางไปด้วยกันเพราะว่าเห็นรถอย่างนี้นะกระทัดรัดอย่างนี้นะ
อ่า นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
แต่นั่ง4คนได้
เออน่าลองนะ
เดี๋ยวเอา 2คนนั้นไป
อืม
แล้วให้เขาไปกางเต็นท์ส่วนเราไปลองรถ
อืม <laughs> อ๋ออ่า
แต่ก็ไปสัมผัสบรรยากาศแคมปิ้งด้วยคนที่อยากรู้ว่าจะเริ่มต้นเข้ามาวงการแคมปิ้งจะเริ่มยังไงดี
อ่า อ่าอ่า
จะเริ่มรู้จักรถยนต์ไฟฟ้ายังไงดีแล้วอยากรู้จัก
ครับ
EX30 Cross Country ให้มากยิ่งขึ้น
น่าสิ
เดี๋ยวพาไปวันนี้
เพราะว่าหลายคนคิดว่าซื้อไปแล้วมันก็วิ่งในเมืองอ่ะวันนี้มาเลยครับอาจารย์โชว์ให้ดู
ไปพร้อมแล้วลุย สวัสดีครับพี่โจ๊กครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้อนรับสมาชิกใหม่ครับวันนี้มีพี่ต้นกับพี่ก๊อฟไปด้วย
อ่า
สองคนนี้สายแคมปิ้งนะ
อ๋อ
ที่ต้องมีเขาสองคนเพราะว่าเราสองคนไม่มีอุปกรณ์แนว
ครับ แล้วทำไมวันนี้ถึงอยากจะแคมป์อ่ะ
ให้มันเข้ากับรถหน่อย
อืม
นี้ Volvo EX30 Cross Country
ไอ้ Cross Country นี้ถ้าคนที่ก่อนหน้านี้น่ะมันจะคุ้นกับตัวที่เป็น Volvo ที่เป็นตัวแวนใช่ไหม
ใช่
อ่ามันคืออ๋อเนี่ยเป็น
ใช่ใช่
Cross Country แบบนั้นแต่ว่าอันนี้มันเป็น EV ไซส์เล็กหน่อย
EX30 เนี่ยเป็นรถรุ่นเริ่มต้นของ
อ่า
Volvo แต่เวอร์ชั่นของ Cross Country เนี่ย
อืม
มันจะแตกต่างกับ EX30 รุ่นปกติ รุ่นปกติมันจะมี 2 รุ่นย่อยคือมอเตอร์เดี่ยวกับมอเตอร์คู่
ใช่
แต่ว่าถ้าเป็นตัวที่เป็น Cross Country เนี่ย
Cross Country
เขาจะเป็นฟังก์ชันที่เขาแต่งเพิ่มขึ้นมา
อืม
ให้มันตอบโจทย์เรื่องการใช้งานมากขึ้นเอาตั้งแต่ภายนอกเลยตัวกระจังข้างหน้าเป็นสีดำคือให้ดูดุดูเข้มขึ้นืน่ะ
อ มอ่า
แล้วก็พวกสเกิร์ตกันชนทั้งหลายเนี่ย
อ่าฮะ
ก็จะเป็นลายสีดำพวกเหมือน Kevlar
อ๋อ
เป็นลายคาร์บอนพวกนี้ให้มันดูเท่ขึ้นแล้วก็มีโลโก้ Cross Country อยู่ข้างหลังล้อเป็นสีดำความสูงของรถเขาบอกว่าคอนเซปต์เนี่ยประมาณว่า Cross Country นี่ออกไปใช้ชีวิตได้มากกว่า
อ่า
แล้วก็พร้อมจะติดตั้งออปชันเสริมเช่นคันนี้เรามีติดตัว rack หลังคาข้างบนที่เป็นถาดใส่ของมาด้วยนะแล้วก็มีออปชันตัวแผ่นปิดอะไรเงี้ยอันนี้เราก็เปิดปิดก็แล้วแต่สะดวกข้างหลังพอเราใส่ของอุปกรณ์แคมปิ้งเยอะๆเนี่ยก็ยกตัวที่เป็นตัวแผ่นกั้นออกได้
อ่า ครับ อืม
ต้องถามคุณสองคนก่อนว่าปกติสายแคมปิ้งอ่ะถ้ารถอย่างไซส์อย่าง
อืม
EX30 เนี่ย ไปได้ไหม
แต่วางของข้างบนนะโอเคเลยอะใช้ได้
สำหรับสองคน
ข้างบนใช่จริงๆผมว่าแคมปิ้งมันก็มีหลายไซส์แหละ
อืม
แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็น EV แล้วก็เป็นสายที่เน้นชิลไม่ใช่
อืม
อืม
สายอุปกรณ์แบบพี่ต้นนะ
เออ
พอเพียงคันนี้
ไม่เห็นอย่างนี้บางคนก็แบบไปแคมปิ้งแต่แบบนอนอ่ะใช้ EV แล้วนอนในรถอ่ะ
นอนในรถเลยนะ
คือเดี๋ยวนี้ฟังก์ชันในเรื่องของการนอนในรถแคมปิ้งผมว่าคนจะดูเรื่องของการปรับเบาะหรือไม่ก็อีกอันนึงก็คือเป็นเหมือนกับ
อืม
ใช้แอร์จากในรถ
เออ
แล้วก็ไปต่อตัวโดมข้างหลัง
อืม
อย่างนั้นอันนี้น่าจะพอได้อันนี้พอได้
จากท้ายรถ
แต่สำหรับคนที่แบบใช้รถไฟฟ้าแล้วแบบไม่เอาฉันอยากจะนอนในรถ
โอ้อันนี้
อันนี้คือก็ปักก็ได้เลย
ได้เลย
บางกอกแบ็คยาร์ด
ถึงแล้ว
สวยงามไหม
เฮ้ยโอ้ใกล้กรุงเทพมาก
ขับรถไม่ไกล
ครับ
ครับ
แต่ว่า เดี๋ยวจะเมารถ
เผื่อรถติด
ครับ
นะใครที่เกิดมาแล้วแบบเปลี่ยนใจก็มาดูธรรมชาติก่อน
อ่า ใช่
เปลี่ยนใจก็มาแคมปิ้งเลย
เฮ้ยวันนี้ บรรยากาศดีบรรยากาศดี
แต่ว่าเดี๋ยวไม่เสียเวลา
ครับ
เดี๋ยวผมสองคนไป test รถ
ครับ
คุณสองคนจัดเต็นท์นะ
ครับได้ครับ
เอาอุปกรณ์ลง
ได้ครับ
ฝากไปด้วยเลยลุย เดี๋ยวเราค่อยไปสมทบนะให้สองคนนั้นเขาลุย
อือฮึ นั่นน่ะ
เริ่มต้นไปก่อนผมบอกให้เนี่ยออปชั่นเสริมของ EX30 Cross Country เนี่ยได้ใช้เลย
อือฮึ แต่ว่าถ้าเป็นแนวเนี่ย
ยัง
cross country อย่าง Volvo อย่างเงี้ยเออมีใส่ลงใส่ rack นี่มันดูเข้ากันดี
ดูลงตัวกว่า
อ่าดูลงตัว
เนาะ รถคันนี้จริงๆเหมาะกับคนที่อยากใช้รถไฟฟ้าไง
คันเดียวจบได้ไหม
ได้
อืม
คือถ้าคนที่อยากจะใช้แบบเป็นรถคันเดียวอ่ะ
อือฮึ
ผมแนะนำว่าซื้อออปชันนี้ติดไว้เลย
ไอ้อันนี้ Volvo Cross Country ผมลืมแล้วว่ามันขับ2หรือขับ4หรือมันกี่มอเตอร์หรือยังไง
ต้องบอกงี้ว่าเป็นตัวที่เขาเอามาทำเนี่ยเป็นตัว twin motor บางคนก็ถามว่าแล้วทำไมตัว single motor ไม่มี ผมเนี่ยให้นิยามว่าพอมันเป็น cross country เนี่ย
อืม
คุณต้องการการใช้งานที่มันครอบคลุมไง
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
นึกออกป่ะ แล้วพอสมมุติว่าคุณไปกิจกรรมแคมปิ้งอย่างเรามาวันนี้ outdoor เกิดต้องแบบเจอทางสมบุกสมบันอะไรบ้าง
อ่าเออใช่ใช่
เพราะฉะนั้นการที่ ใช้ตัวที่เป็น single motor เนี่ย
อืม
มันอาจจะไม่ตอบโจทย์คือการที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าแล้วคุณเป็นขับเคลื่อน4ล้อเป็น
อืม
twin motor เนี่ยมันช่วยในเรื่องของการเข้าโค้งด้วย
อืม อ่าใช่
คือมันมีมอเตอร์บังคับไงคือมอเตอร์ตัวหนึ่งมันจะอยู่คู่ล้อหน้า
อ่าฮะ
มอเตอร์ตัวหนึ่งจะอยู่คู่ล้อหลังถูกป่ะ
อืมใช่
มันไม่ได้หมายถึงเรื่องความแรงอย่างเดียวแต่ว่าเรื่องของการเกาะถนนเรื่องของการเข้าโค้งต่างๆอันนี้คือสิ่งที่มันจะตอบโจทย์การใช้งานด้วยแต่ถ้าคุณซื้อ
อืม ใช่
EX30 รุ่นปกติไปแล้วไม่ว่าจะเป็น Single Motor หรือ Twin Motor ก็แล้วแต่
อืม อืม
แล้วคุณบอกเฮ้ยอยากไปติดอุปกรณ์แบบนี้บ้าง
อืม
สามารถติดต่อผู้จำหน่าย Volvo ได้เลยเข้าไปที่ศูนย์บริการเขาแต่ว่าคันนี้ผมอะที่ชอบจริงๆเลยนะของ Volvo EX30 นะผมชอบเครื่องเสียง
อืม เครื่องเสียงมันหามัน
กับผมชอบห้องโดยสารอะคือผมว่าเนี่ยวัสดุในห้องโดยสารที่มันแบบเหมือนแบบ
ใช่
earth tone อะมันดูแบบเฮ้ยสบายๆเนี่ยเบาะนั่งที่เป็นแบบเนี่ยสัมผัสวัสดุแบบเนี้ยผมว่ามันตอบโจทย์
เนาะเพิ่งว่าเราอยู่ในรถนี่นะ
มันไม่เครียด
มันไม่เครียดเออ ไม่ต้องแบบว่าฉูดฉาดหวือหวามาก
บางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมอ่ะก็รถหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะก็มีเครื่องเสียง Harman Kardon ถูกป่ะ
อืมใช่ใช่
แต่ผมก็ไม่รู้ทำไมอาจจะเป็นเพราะว่าไอ้ตัว soundbar เนี่ย
เออใหญ่มากนะ
คือมันยาวเนี่ยข้างหน้าเนี่ยตั้งแต่ผมเจอมันทีแรกผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันฟังแล้วมันสุนทรีอ่ะคือมันชิลอ่ะแล้วเขามี option เกี่ยวกับเชื่อมต่อกับหน้าจอใช่ป่ะ
อ๋อมีนี่ได้
แล้วก็ มีฟังก์ชันเรื่องของระบบความปลอดภัยที่เตือนรถมาทางนู้นทางนี้ผมว่าเนี่ยแบบเนี้ยมันทำให้
อืม
น่าใช้งานมากยิ่งขึ้น
อ่ะแต่วอลโว่เรื่อง safety นี่ถือว่าสุดยอดอยู่แล้ว
ใช่ไหม
อืม
ก็ผมบอกว่าถ้าตั้งแต่ไหนแต่ไรอ่ะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยทุกชีวิตปลอดภัยในวอลโว่
แต่คำนี้ยังใช้ได้จริง
ใช่ป่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับลูกพี่
โอ้
ไปลองรถซะเหนื่อยเลย
กางเต็นท์ไม่เหนื่อย
ไปแค่นั่งชิลเลย
สายแคมป์นี่เป็นไงครับชอบไหมที่นี่ชอบไหมเคย
อันนี้ถือว่าชิลมากชิลมาก
อากาศดีนะ
ใกล้และที่สำคัญคือใกล้
ใกล้มาก
ไกล
คืออยู่ในกรุงเทพนี่แหละ
ไซส์นี้นอนได้กี่คนอะเต็นท์ไซส์เนี้ย เราสี่คนนอนได้ปะหมดปะ
เอ สี่คนนอนได้ครับเบียดนิดหน่อยไม่สบายเท่าสามคนสามคนน่ากำลังดีกว่า
อืม
แต่ผมเล็งแล้วนี่หลังเล็กนี่น่าจะเหมาะเข้าไปนอนเลยนะ
สบายสบายใช่ไหม
มาแบบแนวแนวแคมปิ้ง
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ตอนเดินทางเข้ามาในสถานที่อย่างเนี้ยทางเข้ามาบอกตรงเลยว่ามันก็ไม่ได้แบบ ลาดยางหรืออะไรมานะเฮ้ยโหเห็นสมรรถนะของ All Wheel Drive คันนี้เลยอ่ะ
ถือว่าโอเคถือว่าสมมติ
โห
ชุ่มฉ่ำนิดหน่อย
ไม่เนี่ย
อ่า
ด้วยฝนเพิ่งหยุดตก
มันเป็นเหตุผลที่บอกว่าทำไมรุ่นนี้เขาถึงเป็นมอเตอร์คู่ไง
อืม ใช่ใช่อันนี้
คือถ้ามอเตอร์เดี่ยวเนี่ยเจอโคลนเจอทางแบบเละๆอาจจะไม่ไหวถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่เป็นมอเตอร์คู่ปุ๊บเนี่ยโอเคมันไปได้สบายกว่า
อืม อืม อืม
ก็ฝากไว้นะครับยังไงลองแวะไปลองดูบางคนดูด้วยตาเปล่าอาจจะบอกว่าเฮ้ยระหว่าง
ครับ
EX30
อืม
กับตัว EX30 Cross Country มันต่างกันไม่มาก
อืม
ก็มองด้วยตาเปล่าอาจจะมองว่าต่างกันมากแต่ไปดูในรายละเอียดฟังก์ชันวัตถุประสงค์ในการใช้งานรวมไปถึง accessory ต่างๆถ้าเลือกใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยตรงโจทย์กับที่เขาสร้างรถคันนี้ขึ้นมานะครับ
อืม
ยังไงก็วันนี้ขอบคุณพี่ก๊อฟ กับพี่ต้นด้วยนะครับที่เอาอุปกรณ์เต็นท์มาให้เรา
เป็นเกียรติมากครับที่ได้มาร่วมด้วยครับ
เปิดโลก สาธุ นะอ้าวไว้มีโอกาสหน้านะครับเดี๋ยวชวนสองคนนี้มาร่วมแจมกันใหม่ขอตัวไปนั่งสบายๆนะเฮฮากันต่อ
อ่าโอ้ย อากาศกำลังดีแดดร่มลมตกครับตอนนี้
นะไว้เจอใหม่ขอบคุณสองคนด้วยครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ครับขอบคุณพี่โจ๊กด้วยครับสวั
ขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
ับ
สดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ